สวัสดีครับจากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาบางกุจับจังหวัดอุดรธานีวันนี้พามาดูเป็นโรตารี่ครับมือสองตามสภาพนะครับย้ำว่าตามสภาพครับ มาเริ่มที่ตัวแดงตัวนี้เลยแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นโรตารี่เมตร60นะครับของ วิเชียนครับเมตร60วิเชียนครับนี่ครับมีฝาหลังครับฝาหลังอยู่ด้านล่างตัวนั้นทับอยู่ ฟันสวยครับฟันสวยโครงสร้างดีครับฟันสวยโครงสร้างดีตัวนี้ มียอยปั่นให้นะครับมียอยปั่นให้ฟันสวยโครงสร้างดีสีแดงครับ ใส่รถรุ่นไม่เกิน40แรงนะครับเป็นรุ่นเล็กครับ เมตร60เซนครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 21,000 บาทครับ ราคาที่ 21,000 บาทครับ โอเคครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้แล้วกันเนาะตัวนี้เป็นโรตารี่สีแดงครับ สีแดงตัวนี้เป็นของโชคชัยนะครับเมตร80นะครับโชคชัยตัวนี้ก็ฟันก็ มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับตัวนี้ก็ตามสภาพเหมือนกันหมุนได้ปกตินะครับ ก็มี ยอยให้เหมือนกันนะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 19,500 บาทครับ 19,500 บาทครับโชคชัยตัวนี้ มียอยปันให้นะครับ โอเคครับมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับตัวนี้เป็นเมตร60เหมือนกันครับเป็นของโชคชัย ทำสีเหลืองไว้ครับ <laughs> ตัวนี้ก็เดิมโรงงานมาสีเหลืองนะครับ เดิมโรงงานมาสีเหลืองโอเคสภาพประมาณนี้ครับ สำหรับตัวนี้ก็มียอยปั่นให้ครับฟันสวยครับ ฟันถือว่าสวยตัวนี้เปิดราคาที่ 21,000 บาทเช่นกันครับตามสภาพนะครับ 21,000 บาท โอเคครับมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นโรตารี่ เมตร60เหมือนกันนะครับเป็นเมตร60ตัวนี้ก็ ฟันสวยครับฟันสวยสภาพดีตัวนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ 19,500 บาทตามสภาพนะครับย้ำว่าตามสภาพ ครับมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับตัวนี้เป็นโรตารี่เก่านอกนะครับ ฟันสวยครับฟันสวยลาวสวยฟันสวยครับ ตัวนี้ก็เป็นโรตารี่เม็ด50นะครับเม็ด50เม็ด50ตัวนี้ก็เป็นของเก่านอกครับก็สามารถ ใช้งานด้วยกันได้ปกตินะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 16,000 บาทครับ 16,000 บาทครับ นะครับตัวนี้เป็น 16,000 บาทนะครับ ก็กองกันอยู่นะครับกองกันอยู่มันก็ดูยากหน่อย ดูด้านในด้วยครับตัวนี้ด้านในเป็น <laughs> อะไรอ่ะโอ้เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้ผมจัด สถานที่มาก่อนแล้วลงให้ดูครับ โอเคครับมาดูอีกตัวนี้ตัวนี้เป็นของเจริญชัยนะครับ เจริญชัยฟันสวยนะครับก็ตามสภาพเช่นกันตัวนี้ก็ที่ 23,000 บาทครับเมตร60ครับ มียอยปั่นให้ครบครับตัวนี้ 23,000 บาทครับ ก็สำหรับคนที่สนใจก็แวะเข้ามาดูสินค้าได้ครับร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ก็สำหรับคนที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ก็พามาดูประมาณนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวจัดสถานที่เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวถ่ายให้ดูเพิ่มเติมครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ